ค่ะ
ส่วนเรื่องต่อมาค่ะคุณผู้ชมถ้าเราปวดท้องอ่ะ
อา
ครับ
จะเข้าห้องน้ำอ่ะแต่ว่าเจองูอ่ะมันขู่ฟอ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 อย่างเงี้ย
ต้องเลือกใช่ไหม
ต้องเลือกระหว่างฉี่กับหนี
เออ
คุณเลือกสิ่งไหนแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ฉันบอกว่าฉัน
อืม
ฉี่ไม่ออกแล้วแหละ
อ้าวเหรอ
เพราะว่างูมันอยู่อย่างนั้นก็เลยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยจับด้วยไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับงูหน่อยเป็นยังไงบ้างดูค่ะ
โอ้มันร้องฟู่ด้วยเนาะ เนี่ย
นี่ครับ
อย่างนี้ถ้าไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแจ้งเนาะ
แจ้งครับ สามารถพ่นพิษได้ประมาณ2 เมตรครับ
หรออย่างนี้ดีนะผม
มันดุจังเลยอะ
เอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ตัวใหญ่อะพี่เอ
นี่เมตรครึ่ง
โอ้โฮ
โอ้โห
เมตรครึ่งจ้าเห็นบอกว่ามีจังหวะมันพ่นพิษใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะ
เออ
อ๋อ
มันไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยอ่ะนี่เจ้าหน้าที่เขาก็มีความเชี่ยวชาญนะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันแผ่แม่เบี้ยเตรียม
อืม
standby ฉกเลยนะ
ใช่มันพร้อมสู้ตลอดเวลา
อ่าพร้อมเสมอ
มันพร้อมเสมอค่ะนี่คนนี้กำลังจะเข้าไปห้องน้ำจะไปทำระส่วนตัวไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะค่ะ
อา เออ
ถ้าหากเป็นภาษาชาวบ้านขี้หดตดหายค่ะ
เออถ้าเป็นพี่ก้อยก็ปล่อยพร้อมกันเลยค่ะฉี่
เออ
ไม่หรอ
แตก <laughs> ฉี่แตกแล้วก็หนีไปด้วย
เอาไม่ต้องเข้าแล้วค่ะเสร็จแล้วเงี้ยเหรอ
เออคือมันไม่ไหวไงถ้ามันไม่ไหวอะ
แต่อันนี้คือไม่ออกแล้วค่ะโทรแจ้ง
เออ
เออ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับด้วยเจ้าหน้าที่ยังบอกเลยดีไม่มีความรู้อะไรอย่าไปจับเองอันตรายเดี๋ยวผมมาจับให้คุณวรรณรีค่ะเธอก็บอกว่ากำลังจะเข้าห้องน้ำที่บริเวณสำนักงานในหน้าประกันภัยจังหวัดสระบุรีแต่เปิดไปปุ๊บเจองูแผ่แม่เบี้ยใส่เธอทำยังไงรู้ไหมคะปิดประตูขังงู
ครับผม ทำไงฮะ อ๋อ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับตอนเจ้าหน้าที่มาถึงก็แง้มดูก่อนมันอยู่ตรงไหนปรากฏว่ามันอยู่หน้าประตูเลยนะ
นี่ไง เออ ครับผม
แล้วมันก็แผ่แม่เบี้ย
อืม
อืม
นี่แล้วก็จับได้แล้วว่าพอจะจับได้ก็คือจับได้ง่ายมาก
อืม
เออ
บทจะง่ายก็ง่ายเนาะ
ปวดจะง่ายก็ง่ายแล้วก็อยู่ในรังยังไม่สิ้นฤทธิ์ยังจะแผ่แม่เบี้ยขู่อีกทำท่าจะฉกเขาแบบนี้
เกิดมาเป็นนักสู้จริง
ดักสู้แต่ว่าชีวิตก็สู้กลับนะเพราะว่ากู้ภัยเก่งกว่าจับได้ไง
อืม
เออ
ชูคออยู่อย่างนั้นนะทำยังไงล่ะพอเอาบ่วงมาคล้องได้ก็ใส่กล่องพลาสติกขนาดใหญ่
ครับ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยในแหล่งธรรมชาติ
อ
อืม
ก็ให้ไกลจากชุมชนืนิดนึงนะคะขอร้องค่ะ
ม
อุ้ยมีเด็กด้วยเนาะ
กำลังจะไปกับลูกเมื่อกี้กำลังจะเข้าห้องน้ำกับลูกแต่เจองูซะก่อนดีนะคุณแม่ตาไวอ่ะ
ครับผม
เออ
ก็เลยไม่เป็นอันตรายแบบนี้
อืม
คุณแม่วรรณรีบอกว่าน้องเจ้านายก็คือน้องเมื่อกี้4 ขวบเองอ่ะ
ครับ
ที่หดตดหายใช้คำนี้ได้
เออ
เพราะว่าปวดอึค่ะ
เด็กก็ตกใจอ่ะ
เออ
น้องปวดอึก็เลยจะเข้าไปเจองูแบบนี้ตกใจเหลือเกินพาลูกออกมาทันทีเลยนะคะแล้วก็ปิดประตูห้องน้ำขังงูเอาไว้แล้วก็แจ้งกู้ภัยโชคดีที่เห็นงูก่อนน่ะถ้าปล่อยให้ลูกเข้าห้องน้ำไปทำธุระคนเดียวอันตรายถึงกับชีวิตได้เลยนะคะ
อืม เออ
ก็คาดว่างูมันคงเข้ามาตามท่อระบายน้ำ
เอออันนี้ต้องไปสำรวจเลยนะตามท่อตามบ่อเกรอะอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ
อืม ใช่แล้วอีกอย่างห้องน้ำที่แยกออกจากตัวบ้านน่ะปิดประตูเสมอนะ
เออโอ้ย
ใช่
เพราะเราไม่รู้มันเข้าไปตอนไหน
แล้วห้องน้ำแยกประตูบ้านก็ไม่รู้เป็นอะไรเราต้องมีช่องว่างๆเอาไว้
ระบายอากาศ
ระบายอากาศ
<laughs> แต่แหมเชื้อเชิญสัตว์เข้าไปดีนะแต่
มันเป็นซะอย่างนี้ เออนะฮะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม